เดินไป ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เรียกว่า มูลตัดพีคนะครับ ภูเขาหิมะมูลตัดพีคครับ เนี่ย ความสูงของภูเขาหิมะ 7,000 กว่าเมตรนะครับ
ห้องน้ำอยู่ด้วยเจ๊
แต่ที่เราอยู่ตอนนี้ แค่ 4,000 กว่าเมตรนะครับ 4,100 นะครับ นี่ครับ ภูเขาหิมะนี่ เป็นที่อยู่ของกราเซียด้วยนะครับ กราเซียประมาณ 10 แห่งด้วยกัน ตารางที่เป็น กราเซียนี่ประมาณ200ตารางกิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ ภาพจำลองของ ภูเขาหิมะมูลตัดพิกนะครับ ถ้าใครจะไปเดินต้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ 7,000 เมตรครับ คนอายุ 70 เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่นะ นี่เป็น สถานที่ประชาสัมพันธ์ ของมูลตัดพีค นี่นะครับ อันนี้เขาถ่ายภูเขาน้ำแข็งให้ดู ว่าภาพจำลองเป็นประมาณนี้ ใหญ่มาก อย่าพึ่ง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 ผ่าน
โอ้ยสวย
ครับ เราไม่มีปัญญาขึ้น ก็ได้แต่แค่ถ่าย จากภาพจำลองที่ ฉายบนวิดีโอนะครับ นี่ครับ ตัวจามรีจะมีทั้งขนดำกับขนขาวนะครับ ถ้าขนขาวก็ โอเคนะครับ ขนขาวก็สวยหน่อย